สวัสดีจ้าทุกคน เทบอเทบอ <laughs> ค่อยก็อยู่กับลูกเนี่ย ลูกเนี่ย ลูกเนี่ยนะคะ โทรศัพท์ก็เจ๋งนะทุกคนละมาละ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  ไปงานวัดเพิ่งมาทุกคน ฝากดูด้วยนะเนี่ย ดูบ๊อบบี้เนี่ยเนี่ยบ๊อบบี้เนี่ยบ๊อบบี้ เธอกับบ๊อบบี้ โอ้ย โอ้ย ทำไม บ๊อบบี้มานี่ นั่งลง นั่งลง นั่งก่อนดิ นั่งก่อน โอเค มา เอามือให้มามา เดี๋ยว ขอขี่หน่อยดิ มา มือมา อยู่ใส่แว่นไหม เบิ้งเบิ้ง เบิ้งยอมให้ใส่ นี่ไง มา มา เอามือมา มาเร็ว สวัสดีครับก่อน ผมมาบ๊อบบี้นะครับดูสิทุกคนดูตูดมันสิ เห็นไหม เอาเอาเอานั่งลง นั่ง นั่ง โชว์ โชว์ก่อน โชว์ก่อน โชว์ออฟก่อน เอ๊ะผมหล่อไหมครับ ลาลาลาเออเออโอ้ยมันก็เจ็บเป็นอยู่เด้ล่ะ เล่นแรงเกินไปไหมเธออ่ะ เดี๋ยวเหอะ อ่ะ อยู่เฉยๆได้ไหมลูก เดี๋ยวเราต้องเป็นหุ้นส่วนกันเอามานวดก่อนนวดนวดมาสาด นวดก่อนทุกคนนวดก่อนเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยอืมหุ่นน่ะ มึงเนี่ย เพื่อนเรา ผมชื่อบ๊อบบี้ครับทุกคน ผมน่ารักไหมวันนี้ผมเล่นกับแม่นะเนี่ย แม่ผมถ่ายอะผมชอบกล้องนะแม่นะ ถ่ายไปเลยแม่ ถ่ายไปเลยแม่เพิ่นว่า โอ้โอ้โอ้ ตุ่ม อันยังไม่ยังอันนวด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 อันนวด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 เบิ่งที่ละเพิ่นสบายพี่น้องเพิ่นสบาย สบายหลายพุ่นน่ะ อ่ะยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย อ่ะยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยโอเคโอเคโอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งเพิ่นยิ้มเอออ่ะยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยแวกแวก จะเอ๋